เสือให้วิเขาว่าเขาต้องได้ไปล้างกระทะแน่เลย ไปแล้ว
เดี๋ยวกูช่วยล้าง
เฮ้ยไม่เดี๋ยวผัดผักบุ้งต่อ ดูจากสีของหมูแล้วครับ นายจะกินได้อย่างอร่อยอร่อย
คุณโฟครับ คุณคิดยังไงกับอาหารจานนี้ครับ
อร่อย ก็เฮียแล้วไอ้เฮียแหม่แล้วครับ
เอิมผมคิดว่านะครับ มันค่อนข้างที่จะดูดือและ
คุณธนดลครับ
เอา
เชฟกำลังทำอะไรอยู่ <laughs> อ้าวเหรออ่ะก่อน
เขาภาคอยู่ ไม่ภาคแล้ว คุณพัทรพลครับ
เอา
เมนูที่ทำต่อไปนี้คือเมนูอะไรครับผม
ไม่รู้เว้ย
เอากล้องไม่โฟกัส เอาโฟกัสแล้ว
ไม่ต้องโฟกัสอะไรไอ้เหี้ย
ต้องอร่อยแล้วป่ะ
อันนี้ อันนี้คืออะไร
ผัดหมูใส่ใส่ใส่ไม่ผัดผัดหมูใส่ใบกะเพรา
ใส่พริก
ดูเรียบร้อย
มันจะติดกระทะไหมเนี่ย
ที่เชฟโฟจะทำก็คือ แกะ
ใส่ซอสหอยนางรม
หอยนางรม ซอสหอยนางรม
ตาอะไรตาอะไร
ผมรสถูกต้องตามมึงไอ้เหี้ย
ตายาย นี่เวลาเวลาใช้แนวนี้เขาจะถ่ายจากข้างบนเว้ย
ใส่น้ำไปแม่งเลย
เอ
แล้วกล้องก็จะ
๋
จากวงในนะฮะวงใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้มไป
เอ๊ะน้ำมันมาจากไหน หมู
ใส่น้ำมันด้วย
มาจากสวรรค์
อ๋อ
เออกินได้บ่น้อยกินได้บ่น้อยอันนี้คืออะไรลูกคือน้ำไหลายแท้
ใส่กำลัง
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรามันเยอะครับ
ดีใส่ใบกะเพราครับ
แล้วทำไมน้ำมันถึงเยอะ จริง ๆ น้ำเนี่ยมันใส่สุดท้ายเลยนะ
นะครับ ผมทำน้ำหกครับ
จริงเหรอ จริงเหรอ
เฮ้ยไม่ต้องคนปล่อยไว้
ปล่อยปล่อยให้มันแห้งครับ
ปล่อยมันแห้ง
ครับหมูมันจะได้ชุ่มน้ำครับ
ไม่ไม่ลูกหนูเทน้ำออกก่อนก็ได้ ไม่งั้นเครื่องมันไม่ถึงนะปรุงไงก็จะไม่อร่อยนะถ้าน้ำมันเยอะ
เดี๋ยวผมปรุง
เราอยู่ในป่า
โอ้ย
เอาแล้วเราก็แก้ปัญหาสิน้ำเยอะทำไง
อย่าเพิ่งปรุงอย่าเพิ่งปรุง
ไปไว้ไปไว้
เออปล่อยไว้
เราต้องสร้างแก้มลิงไว้กักเก็บน้ำครับ
ให้มันระเหยครับ
เออ
ต่างแกมเลย โอ้ยไม่ได้ตัด
ทำทางเดินน้ำให้ถูกต้อง
โอ้ กูเหมาอะไรเงี้ย
ไม่ไงกูทำเผื่อแกะ
กูทำ
แกะขวดนี้ไง
นี่คือ
มึงใส่เครื่องต้มยำเลยไหมใส่เครื่องต้มยำเลยไหมนี่
ผัดผักบุ้งใช่ไหม
ฮะ
ผัดผักบุ้งใช่ไหม
ไม่ใช่กะเพรา
ใส่เครื่องต้มยำเลยเนี่ยได้เลย ต้มยำแห้งๆเออวันนั้นเห็นต้มยำต้มยำไข่อะต้มยำไข่คน
แบบนี้แหละอร่อย
ใช่ไหม มันไม่ไงกูใส่เผื่อเวลากูแกะ
ไม่ไงเราจำลองให้มันเป็นแกงเราจะได้สดน้ำได้
<laughs> เดี๋ยวมันเป็นกะเพราไม่ใช่เหรอ
แมนเคยฟังเพลงนี้เปล่า
ทำไมไม่ใช่ชอบสนุกฟินกระจาย
ใช่แล้ว
เพลงอะไรกันนะ เคยเคยลาถ่ายอินเสิร์ตปะ คุณธนดล
เราต้องต้มให้สุกเว้ย
ถ่ายอินเสิร์ตไงถ่ายอินเสิร์ต
ฉันจึงตอบอยากไปให้
จำได้ว่าอีช่วงตอนเข้าค่ายลูกเสือเพลงนี้แม่งโคตรดังเลยแล้วก็เข้าป่าแล้วก็ร้องแต่เพลงเนี้ย
ตอน
ฮือเพลงอะไร
เพลงไฟแรงมาก แรงกว่าซีดี
อินเสิร์ตอินเสิร์ต